สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงๆลมพัดวีวีพี่น้อง บรรยากาศหนาว มาเอางัวไปกินน้ำไล่งัวเขาคอกพี่น้อง อยู่หลังฟาร์มเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า ส่วนฟาร์มเห็ดเฮาก็สิอยู่ข้างหน้านะคะ คุณแม่ก็สิมา ไล่งัวตอนงัวเขาคอกนะคะเฮาก็ปล่อยไว้มันบ่ค่อยกินหญ้าดอกค่ะพี่น้องมันหนาว เออ หนาวแห้งปล่อยไป กินก็กินบ่กินก็ ยืนตากลมไปสั่นล่ะ อ่าคันมันอยากมันก็สิกินเอาเนาะพี่น้องเนาะ จังซี่ล่ะค่ะ งัวเฮาก็ งัวน้อยหลาย บ่ได้ผูกเชือกพี่น้องเห็นบ่ เออ ลมลมพี่น้องลมหนาว ปากแตกเบิดแล้ว อยู่จั่งซี้ล่ะบ่ค่อยกินน้ำบ่ค่อยบ่บ่ค่อยกินหญ้าอากาศมันเย็นแรงนะคะ เออเพราะว่าหยังว่าติ กินแต่ยามอั่นมื้อเช้าแต่เช้าแล้วก็บ่กินก็ยืนเล่นกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เออ รอแต่ รอตั้งแต่เอาอั่นเข้าคอกกินน้ำเข้าคอก ยืนอยู่หั้น ไคอยู่มันบ่แล่นมันบ่หาวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนฟาร์มเห็ดของเราก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวเห็น ฟาร์มเห็ดสีน้ำเงิน อันนี้คือหลังบ้านนะคะ อ่าหลังบ้านเราไว้ล่ามงัวล่ามควายไป มีหญ้าก็พอได้อยากได้กินไปพี่น้องคุณพ่อก็ซ่อมเล้าเห็ดซ่อมแล้วแล้วก็สิติดผ้าขึ้นอีกนะคะเหลืออีกเล้าหนึ่งพี่น้องฟ้าวขึ้นเพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะเดี๋ยวอากาศเย็นกว่านี้เห็ดมันก็สิออกยากเห็ดขาดตลาดนะคะพี่น้องอ่าจั่งใดก็ ขอเอางัวเข้าคอกก่อนเด้อค่ะเอางัวไปกินน้ำเข้าคอกก่อนพี่น้องแบบพ้อกันใหม่จ้า